สุดจัดลิซ่าทำผ้ามัดหมี่ย้อมคราม Sold out กระจายรายได้สู่ชาวบ้าน เปิดลุคมูลค่าเยือนกรุงเก่าราคาหลักนี้ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวล่าสุดเกี่ยวกับน้องลิซ่ากันสักนิดนึงค่ะ น้องลิซ่าก็มาลงรูปและสตอรี่รัวหนักมากเลยนะคะ ช่วงนี้โครงการนี้ไทยชนะอย่างแท้จริง ซึ่งรูปภาพที่น้องได้มาไทยก็ยังไม่หมดนะคะ น้องก็มาลงรูปสวยๆกับแคปชั่นอยุธยา เป็นภาษาอังกฤษค่ะ พร้อมกับมีธงชาติไทย ลงรัว 6 รูปจุกๆนะคะ มีกระเป๋าเซลีนมาคู่ใจค่ะกับความกล้องสดสวยๆท้าแดดประเทศไทย กับเสื้อขาวแขนตุ๊กตาผ้าซิ่นสีน้ำเงินลายขาวแบบไทยประยุกต์สุดจะเรียบร้อยหวานอย่างไทยค่ะ มัดผมครึ่งหัวแสกกลางแต่งหน้าเบาๆ มุมภาพสวยนะคะ จากอยุธยา ซึ่งบริงไทยก็คาดการณ์นะคะ กับความผ้าซิ่นผ้าถุงไทย เตรียมฟีเวอร์ เตรียมขาดตลาดอย่างแน่นอนค่ะ กับการเข้าวัดก็มีมุมสวยๆนะคะ แฟนๆต่างก็ตามรอยกันหนักมาก ผ้าถุงนี้นะคะ ก็ได้กลายเป็นไวรัลแล้วละค่ะ ลิซ่าทำอยุธยาซอฟต์พาวเวอร์ไทยมาแล้ว อย่างที่คาดไว้นะคะผ้าซิ่นน้ำเงินลายขาวนี้ เป็นผ้ามัดหมี่ย้อมครามนะคะ คือขายหมดโซเอาเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นลายเดียวกันกับลิซ่าได้ใส่ คือชาวบ้านก็ยังผลิตไม่ทันนะคะ คือยังไม่ทันตั้งตัวเลยละค่ะ ผ้าซิ่นลายผืนนี้นะคะ มาจากร้านของนางเอกเดียนาฟีโปค่ะ ก็เป็นพี่สาวคนสวยของน้องลิซ่าที่ได้เปิดร้านผ้าซิ่นที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อย่างไรก็ตามผ้าซิ่นลายนี้นะคะ ก็เป็นลายดีไซน์ช่างดูงดงามมากๆ ในการถักทอก็มีหลายขั้นตอนนะคะ ทั้งมัดทั้งทอก็มีหลายขั้นตอน ซึ่งก็มีหลายคนทำนะคะ กว่าจะได้ผ้าซิ่นผืนนี้มา ซึ่งก็เป็นการกระจายรายได้สู่ชาวบ้านไปในตัวค่ะ ชาวบ้านก็ยังไม่คาดคิดนะคะ ว่าน้องลิซ่าจะลงรูปบนอินสตาแกรมซึ่งก็มีคนสนใจกันเยอะมากๆ ในการถักทอไม่ทันค่ะ ก็ทำให้โซเอาเป็นที่ต้องการค่ะ ซึ่งแฟนๆที่ต้องการนะคะ ก็ต้องรอชาวบ้านผลิตมาใหม่นั่นเองละค่ะ เรามาเปิดลุคมูลค่าเข้าวัดกรุงเก่าของน้องลิซ่ากันบ้างค่ะ กับเสื้อขาวแขนตุ๊กตานะคะ ราคาแตะอยู่ที่ 1,300 บาท ผ้าซิ่นมัดหมี่ย้อมครามค่ะ ราคาแตะอยู่ที่ 2,800 บาท รองเท้าคัชชูสีดำค่ะ 950 ดอลลาร์ ราคาไทยก็ 30,000 กว่าบาทไทย กระเป๋าเซรีนสีดำนะคะ 2,600 ดอลลาร์ ราคาไทยก็แตะอยู่ที่ 90,000 กว่าบาทค่ะ แหวนบุการีวงแรกนะคะ แตะอยู่ที่ 4,250 ดอลลาร์ ราคาไทยแตะอยู่ที่ 140,000 กว่าบาทไทย วงที่2นะคะของบุการีเช่นเดียวกัน ราคาแตะอยู่ที่ 150,000 ไทยกันเลยทีเดียวค่ะกำไรข้อมือของบุกาลีค่ะ ราคาแตะอยู่ที่ 100,000 กว่าบาทไทย รวมแล้วนะคะลุคเข้าวัดกรุงเก่ามูลค่าครึ่งล้านนะคะ ราคาแตะ 500,000 กว่าบาทไทยกันเลยทีเดียวค่ะคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ เช่นเคยทุกๆคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามค่ะและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ